เนี่ยนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ ซุปไก่อิสลามที่เราชอบมากๆนะคะ เวลาที่ไปทานตามร้านข้าวหมกไก่เนี่ยเราจะต้องสั่งประจำ สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาทำซุปไก่อิสลามค่ะ หลายๆคนเวลาไปทานข้าวหมกไก่นะคะ ก็จะชอบสั่งซุปไก่ซุปเนื้อมานะคะ วันนี้เราก็เลยถามสูตรมาจากร้านเจ้าประจำของเรานะคะ แล้วเราก็มาแบ่งปันสูตรกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ เราจะใช้ปีกไก่บนค่ะ ขึ้นช่าย มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ขิงแก่ และมะนาวค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ตั้งน้ำนะคะ ใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยขิงแก่หั่นแว่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไก่ใส่ลงได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ เพราะว่าเราต้องการความหวานจากเนื้อไก่นะคะ ค่อยๆให้เขาสุกขึ้นมาแล้วก็ความหวานมันก็จะออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนแบบนี้นะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเดือด แล้วเดี๋ยวมันจะมีฟองขึ้นมาเราค่อยมาช้อนฟองออกค่ะ นี่นะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีฟองลอยขึ้นมานะคะ ให้เราช้อนออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าฟองพวกนี้จะเป็นตัวที่ทำให้น้ำขุ่นนะคะ แล้วที่สำคัญเราต้องใช้ไฟอ่อนในการตุ๋นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยก็จะทำให้น้ำขุ่นเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญก็จะทำให้น้ำซุปไม่หวานด้วยค่ะ นี่นะคะ ช้อนออกแบบนี้แล้วเราก็ตุ๋นต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาหั่นหอมใหญ่รอไว้ก่อนนะคะ วันนี้ที่เราทำเนี่ยเราทำเป็นน้ำซุป1ถ้วยนะคะ ก็จะใช้หอมหัวใหญ่แค่หัวเดียวพอนะคะ แล้วก็มะเขือเทศลูกหนึ่งนะคะ ก็ขึ้นช่ายค่ะ แล้วก็บุบุพริกไว้เพื่อความแซ่บนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราก็ต้มน่องไก่ไว้ด้วยไฟอ่อนครึ่งชั่วโมงนะคะ ทีนี้เราก็มานำหอมใหญ่แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคราวนี้ให้เราปรับเป็นไฟกลางได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะต้มต่อแบบนี้นะคะ ประมาณ10นาทีค่ะ เพราะว่าหอมใหญ่กับมะเขือเทศเขาจะสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ พอดูว่าหอมใหญ่กับมะเขือเทศสุกดีแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ใส่ขึ้นช่ายลงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทำการปรุงรสกันนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาค่ะ น้ำมะนาวอันนี้เราคั้นสดจากลูกเลยนะคะ ถ้วยใหญ่แบบนี้เราก็ใช้ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยหวานมากหวานน้อยเพิ่มรสได้นะคะ อันนี้น้ำปลาเราไม่ต้องใส่เพิ่มนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ในน้ำซุปเราก็ปรุงด้วยเกลือไว้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชิมแล้วรู้สึกว่าอยากจะเพิ่มเกลือหรือเพิ่มน้ำปลาก็สามารถเพิ่มรสได้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกขี้หนูตำเพิ่มความแซ่บลงไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็ตามความชอบเหมือนกันนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะ ตักน้ำซุปใส่ชามได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ ซุปไก่อิสลามที่เราชอบมากๆนะคะ เวลาที่ไปตามร้านข้าวหมกไก่เนี่ยเราจะต้องสั่งประจำ แล้ววันนี้เราก็เลยนำสูตรลับจากร้านข้าวหมกไก่ร้านดังนะคะ ที่เราทานประจำเลย วันนี้ไปแอบถามสูตรเขามานะคะ เขาก็ใจดีมากเลย แบ่งปันสูตรให้เรานะคะ ค่ะ เพียงแค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะ ซุปไก่แซ่บๆค่ะ โรยขึ้นช่ายแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือหอมเจียวค่ะ ชอบเยอะโรยเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อร่อยมากๆเลย ลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ